สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่าคลิปที่สองนะคะ ประจำวันที่สามธันวาคมค่ะ ก็เมื่อกี้อัดคลิปเอ่อทีเด็ดบอลรองขวัญใจชาวสวนไปแล้วนะคะ มาถึงคิวของคลิป เอ่อทีเด็ดสกอร์สูงนะคะ ตามสไตล์ลีน่ากันบ้างนะอ่ะขึ้นลายผิดอีกแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดใครนะอยากเล่นนะคะ เว็บนะคะ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ ก็ add ไลน์ไปได้เลยนะคะที่ แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด ที่มุมบนขวามืออ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้โอเคมาแล้ว วี อาร์ เจ็ด วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ สิทธิพิเศษก็คือฝากวันนี้นะคะ สามร้อย บาทแถมฟรี หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ฝาก หนึ่งพัน บาทเนี่ยแถมฟรีชุดบอลสโมสรในดวงใจของท่านเลือกได้เลยว่าจะเป็นเด็กไหนทีมใดอะไรยังไงเลือกได้หมดนะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ เปิดยุทธเพียงร้อยเดียวเนี่ยก็เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้แล้วนะคะ แจกบอลสดนะคะ บอลสเต็ปสเต็ปสองเริ่มต้นเพียงบิลละห้าบาทเท่านั้นมีส่วนลดด้วยนะ เออ ไม่มีเว็บอื่นนะคะ มีเว็บนี้เว็บเดียว วี อาร์ นะคะ เจ็ดแปดเจ็ด เท่านั้นนะ สนใจก็ add ไลน์ไปสมัครได้ที่มุมบนขวามือ แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะ แล้วบอกว่าน้องลีน่าแนะนำสมัครเพื่อรับสิทธิพิเศษ จากนั้นก็ add ไลน์มาหาลีน่าที่ แอท ลีน่าเจ็ดแปดเจ็ด นะจ๊ะ แล้วก็ส่ง username มาเดี๋ยวลีน่าจะดึงเข้ากลุ่มให้ทันที ฟรีฟรีฟรีกันไปเลย อ่ะโอเค วันนี้ไปต่อกันกับสกอร์สูงนะคะ ผลงานของคราวที่แล้วไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันนะคะ ขาดไปเม็ดนึงนะ อ่ะเสียดาย วันนี้มาที่ยูฟ่ายูโรปาลีกนะจ๊ะ คู่ของเดี๋ยวเอาอะไรดี ดูก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เอานี่แล้วกัน ทีมเดิมนะคะ ทีมเก่งลีน่านะคะ เอ เอส โรม่านะคะ เจอกับยังโอม เอ้ย ไม่ใช่ ยังบอยนะ อ่ะ เอ เอส โรม่าเจอกับยังบอยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูสถิติกันก่อนดีกว่านะ ว่าเป็นจังไดเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะ สถิตินะจ๊ะ เอ่อ ตอนนี้ฟอร์มนะคะของโรม่าเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เรียกว่าอยู่อันดับหนึ่งนะคะ หกเกมล่าสุดนะคะ ก็ไปชนะมา ห้า เกมนะคะ แล้วก็ไปแพ้มานัดสุดท้ายนะคะ ส่วนทางด้านของยังโอม เอ้ย ไม่ใช่ ยังบอย เอ๊ะ เป็นแฟนแรปเปอร์หรือเปล่าเนี่ยลีน่า หกนัดนะคะ ยังไม่แพ้เลยนะคะ ไปเสมอมาสองนะคะ แล้วก็ชนะสี่นะคะ ยังบอยเนี่ยยังไม่แพ้เลยนะคะ ในเจ็ดนัดล่าสุดของเขานะคะ ก็คือมีเสมอนะ ไม่ได้หมายความว่าไม่เสมอ ไม่ใช่ชนะรวดนะ หมายถึงยังไม่แพ้ มีเสมอนะคะ แล้วก็โรม่าเนี่ย เตะในบ้านนะคะ ยังไม่แพ้เลย สิบ เกม สิบ แมตช์แล้ว ส่วนยังบอยเนี่ย ทีมเยือน เอ่อ เกมเยือนเนี่ยก็ยังไม่แพ้เลยนะคะ ห้า แมตช์ติดต่อกันมาแล้ว เออ คิดดูคู่นี้มันเดือดขนาดไหน อ่ะ สถิติ head to head ค่ะ ไม่ค่อยมีนะ มีเกมเดียวนะคะ ก็เป็นโรม่าที่ชนะยังบอยไปได้ใน เอ่อ ในสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะคะ ส่วนฟอร์มก็อย่างที่บอกนะคะ อ่ะ ยังบอยดูของยังบอยก่อน ยังบอยก็ หก เกมล่าสุดนะคะ ก็ออกสกอร์สูงไป หนึ่งสอง ออกสกอร์สูงไป สาม เกมนะคะ ก็เป็นทีมที่ยิงเยอะรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนทางด้านของโรม่าเนี่ย ก็หกเกมล่าสุดนะคะ ก็ออกสกอร์สูงไปสี่เกมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นเกมที่เป็นทีมที่ถ้าโดนก็โดนเยอะ แล้วก็ถ้ายิงก็ยิงเยอะเหมือนกันนะ ทีนี้มาดูในตาราง ตารางนะคะ โรม่าอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มนะคะ สี่นัดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะคะ ยิงไปเก้าประตู เสียไปหนึ่งประตูนะคะ เรียกว่ายิงเยอะนะ ส่วนยังบอยนะคะ ก็สี่นัดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ ยิงไปหกประตูเสียไปสามประตูนะคะอ่ะโอเคทีนี้แหละศักดิ์ศรีเจ้าบ้านนะคะ ศักดิ์ศรีเจ้าบ้าน แล้วก็ด้วยบวกกับฟอร์มที่ร้อนแรงของทั้งคู่นะคะ ยังบอยก็เนี่ยฟอร์มร้อนแรงเรียกว่าอย่างที่บอกแมตช์เยือนเนี่ยห้านัดยังไม่แพ้เลยนะคะ ดังนั้นลีน่ามาดูให้มาดูสกอร์เอ่อมาดูราคาต่อรองก่อน ครึ่งแรกเนี่ยอยู่เม็ดเดียว จริงๆก็กดได้แต่ว่าลีน่าขอชี้เป้าไปที่สูงเต็มเกมแล้วกันนะคะ คู่นี้โรม่ายังบอยนะคะ สูงเต็มเกมน้ำยังดันอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ที่เรทสองครึ่งควบสามนะจ๊ะ มากดเลย แนวทางวันนี้นะคะ สูงคู่โรม่ายังบอยนะคะ เตะตีสามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตื่นมารับทรัพย์หน้าใสอีกไหมนะอ่ะใครชอบก็ตามขัดก็สวนนะคะ ไม่ขัดจิตศรัทธานะอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามลีน่ามาตลอดนะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลรองนะคะ ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องทีเด็ดน้องลีน่าเอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะ เวลาลีน่าอัพคลิปเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือท่านก่อนใครเพื่อนเลยนะ เออ เราจะได้ทันเหตุการณ์นะคะ ไม่เอานะ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ